สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเรามาดูการดั้มหินลาดแบบขั้นเทพนะ <laughs> แบบไม่ต้องใช้รถไถครับ เห็นไหม เรียบเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูคันนี้เดี๋ยวมาดูแต่ละคันครับ ดูคันนี้ก่อนแต่เราลาดมาแล้วแหละ ดูด้านหลังนะอ๋อ มีโซ่ครับผูกไว้ ล็อกไว้เลยครับ รถรถไถไม่ต้อง ถอยมานิดนึงได้ไหม ถอยมาอีกนิดนึง ถอยมานิดนึงก่อนตรงนี้มันบาง อ่าพ่อพ่อเลย โอ้ โอ้ ช่วงกระตุกครับ ไปไหลไป เลยไปเลย เบาเบาเบา เบาเบาโอ้ แน่นอนมาก แบบนี้สบายเลยครับ ไม่ต้องใช้รถไถเลยนะ โอ้ สุดยอดสุดยอด เอาไปใช้ปรับใช้ได้เลยครับหรือเขามีใช้นานแล้วมั้ง <laughs> แต่ระวังต้นไม้แค่นั้นแหละข้างบนครับเวลายกดัม เดี๋ยวมาดูของดัมซิ่งดินด่วนบ้างครับ ดัมซิ่งดินด่วน อันนี้ก็ผูกโซ่เหมือนกันครับแต่ผูกตรงเอ่อ เสาเสาหลัง เออ วาวตรงนี้บ่ เลย ยกเลยยกเลย ยกเลยยกเลย ยกเลย ไป อันนี้ก็มัดไว้เหมือนกัน ยกอีกยกอีกยกอีกโอ้อันนี้ไม่คือเว้ย ไม่ยอมยก <laughs> โอ้ไหลปวดเลยอ่ะ เลยไปเลย เดี๋ยวตรงไหนบางค่อยมาเสริมครับ โอ้ไม่ต้องใช้รถไถเลยเนี่ย เดี๋ยวมีเสริมอีกครับ โอ้ไปได้เร็วมากวันนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดู คันขาวนี่บ้าง น่าจะเสริมแล้วแหละ อันนี้ก็ผูกไว้เหมือนกันครับตรงนี้ ไป ไหลแล้วไหลแล้ว ค่อยๆยกไปครับ โอ้อันนี้เกินไว้ โอ้ อู้สวยคันนี้ สวยมาก พอดีเลยเสมอเลย รถไถไม่ต้องครับ วันนี้รถไถไม่ต้อง โอ้คันนี้ลาดได้สวยแล้ววะ ระยะทางทั้งหมดหกกิโลครับ แต่ละเส้นเส้นละหนึ่งกิโลเมตร หกเส้น